ครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับตัว AOOSTAR AG ศูนย์ สอง นะครับ eGPU ที่ใช้เชื่อมต่อการ์ดจอแยกเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กหรือว่า mini พี ซี ของทุกคนนะครับผม ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเชื่อมการ์ดจอแยกที่ใช้สำหรับการทำงานกราฟิก หรือว่าใช้เล่นเกมนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น body แบบเปิดนะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ สามารถระบายความร้อนได้ดีครับ เหมาะสำหรับคนที่ ใช้การ์ดจอหนักๆนะครับผม ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อ สอง อันนะครับผมมี Oculink นะครับ แล้วก็พอร์ต Thunderbolt นะครับผม ตัวนี้นะครับจ่ายไฟอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ สามารถจ่ายไฟให้กับตัวการ์ดจอแรงๆได้ถึง หกร้อย วัตต์นะครับ
อย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ที่กินไฟเยอะๆนะครับ ก็สามารถรองรับได้นะครับผม
ตัว body ของมันนะครับ สามารถรับการ์ดจอที่ใหญ่กว่าตัวมันได้ หรือว่ายาวกว่าตัวมันได้นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัว ช่องเสียบตัว power สำหรับต่อเข้ากับการ์ดจอนะครับผมถึง สาม รูนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะมาโชว์วิธีการใช้นะครับผม วิธีการใช้ง่ายๆเลยนะครับ ต้องมี สาย Thunderbolt นะครับ แล้วก็ตัว power นะครับผม ซึ่ง สอง สายนี้แถมมากับตัวกล่องของ eGPU อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอนะครับ อันนี้ไม่มีแถมนะครับผม ต้องซื้อแยกอย่างเดียวนะครับ อันนี้ที่จะใช้นะครับเป็นการ์ดจอ อ่า NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับผม ซึ่งจ่ายซึ่งตัวนี้จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ วิธีใช้นะครับผม ขั้นแรกนะครับ หมุนตัวเกลียวตรงนี้ออกก่อนนะครับ จะเป็นเกลียวที่ใช้ยึดการ์ดจอเข้ากับตัวเครื่องนะครับผม พอหมุนออกแล้วนะครับ ให้เอาการ์ดจอเสียบเข้าตรงนี้นะครับผม อย่าอย่ากดแรงมากนะครับ วิธีเสียบนะครับ กดเข้าไปนะครับ ให้มันดังกึกพอนะครับ พอเข้าแบบนี้แล้วนะครับ ให้หมุนตัวเกลียวตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการยึดการ์ดจอเข้ากับตัวเครื่องนะครับ หมุนให้มันแน่นนะครับผม โอเค ต่อไปก็เสียบสาย power ของมันนะครับ เพื่อเป็นการจ่ายไฟนะครับ ซึ่งสายนี้ก็แถมไปกับตัว eGPU เหมือนกันนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ให้เอาสาย power นะครับ นี่นะครับ เสียบเข้ากับตัวการ์ดจอ แล้วก็ต่อเข้ากับตัวเครื่องนะครับ ค่อยๆเสียบนะครับผม แล้วก็ต้องเสียบให้แน่ใจนะครับว่าสายนั้นแน่นแล้วนะครับ พอเสียบสายแน่นแล้วนะครับ แล้วก็จะมาทดลองกันว่ามันเข้าติดหรือเปล่านะครับ ให้กดปลดปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปให้ลึกๆนะครับ ให้มันดังกึก จะเป็นแสดงว่ามันติดแล้วนะครับ ถ้านี่นะครับ ถ้ามันติดแล้วนะครับ ตัวการ์ดจอก็จะหมุนอย่างนี้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ ใช้แค่สาย Thunderbolt นะครับ ให้เสียบสายเข้ากับช่องพอร์ตของมันเลยนะครับผม ปึ๊บ แล้วก็เอาสาย Thunderbolt นะครับ เสียบเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กเลยนะครับ เสร็จแล้วครับวิธีการเชื่อมต่อนะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นผลการทดสอบ benchmark ระหว่างการใช้ eGPU กับไม่ใช้นะครับผม
นี่ก็จะเป็นวิธีง่ายๆที่สำหรับการใช้ ตัว AOOSTAR eGPU G AG ศูนย์ สอง นะครับ ตัว เชื่อมต่อการ์ดจอแยกเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กนะครับผม